จัดไปเบาๆเพียงแค่ สองล้านเก้าหมื่นนะคะ วันนี้ก็ได้ขับรถ S-Class กลับบ้านไปได้เลยค่ะ กับ Mercedes-Benz S สามร้อย Hybrid Exclusive คันนี้เลยค่ะ โอ้โห แค่เห็นภายในนะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นที่สุดของที่สุดเลยนะคะ คือเหมือนนั่งอยู่บนเครื่องบิน First Class เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัวเบาะด้านหลังนะคะ สุด Exclusive เลย แล้วก็สิ่งที่ Exclusive สุดๆนะคะ นี่จะอยู่ที่เบาะด้านซ้ายของเมย์เลยค่ะ คือตัวเบาะนะคะ สามารถปรับเอนนอนได้เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มีที่รองเบาะแบบนี้ด้วยเวลาที่เราเดินทางไกลๆนะคะ รถคันนี้ค่ะก็เหมาะกับผู้บริหารนะคะ ตัวเบาะด้านที่เมย์นั่งนะคะ ก็สามารถปรับเอนได้นะคะ แต่อาจจะไม่ได้เยอะเท่าฝั่งซ้าย แต่ว่าแค่นี้ก็คือแบบสบายมากแล้วนะคะ แล้วก็หน้าจอด้านหลังค่ะ ยังมีมาให้แบบสองจอนะคะ เป็นจอแบบ Rear Seat Entertainment นะคะ ที่สามารถแยกอิสระนะคะ ทั้งจอซ้ายและจอขวาได้เลย คนฝั่งซ้ายนะคะ อยากดูโทรทัศน์ก็เปิดได้ คนฝั่งขวาอยากฟังเพลงก็ทำได้เช่นกันค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับระบบ Luxury Climate Control ค่ะ ซึ่งจะมีแอร์มาให้นะคะ ตรงด้านหลังเสา B ตรงนี้นะคะ ทำให้เย็นฉ่ำตลอดการเดินทางอย่างแน่นอน และตัวนี้ต้องบอกว่า Exclusive สุดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ภายนอกภายในนะคะ ตัวนี้นะคะจะสั่งงานผ่านระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นนี่ค่ะ
Yes.
ระบบ Sun Protection Package นะคะ ม่านข้างที่เป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้นะคะ ก็สามารถสั่งงานผ่านปุ่มตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะเป็นหลังคานะคะ นี่ก็สั่งงานได้เช่นกันค่ะ รวมถึงม่านหลังนะคะ ก็เป็นระบบไฟฟ้าเหมือนกันนี่เลยนะคะ ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ย คันเดียวจบตอบโจทย์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถผู้บริหารหรือว่าครอบครัวนะคะ นั่งได้แบบสบายๆอย่างแน่นอนค่ะ ต่อกันที่ด้านหน้านะคะสำหรับภายในของ S-Class คันนี้ต้องบอกว่านั่งสบายทุกที่นั่งจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะคะ แล้วก็การดีไซน์ต่างๆออกแบบมาได้อย่างลงตัวเลย แล้วก็นี่ตัว trim ของเขานะคะ ก็จะเป็นลายไม้สีน้ำตาลแบบนี้นะคะ เป็นแบบสีลายไม้แบบเงาๆนะคะทำให้ตัวรถเนี่ยดูหรูหรามากยิ่งขึ้นเลยทีเดียว และหน้าจอนะคะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ค่ะ ที่สามารถสั่งการได้นะคะ ผ่านตัว controller แล้วก็ touchpad ตรงนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ฟังเพลงรวมถึงฟังก์ชันต่างๆนะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนนะคะ ผ่านตัวหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ หมวดการขับขี่สำหรับ S-Class นะคะ ก็มีมาให้ สอง รูปแบบค่ะ เป็น Eco นะคะ หมวดประหยัดน้ำมันกับหมวดสปอร์ตนะคะ แล้วก็ตัวโช้คเนี่ยสำหรับตัว S-Class ค่ะ ก็สามารถปรับได้ถึง สอง รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Comfort นะคะ ก็คือให้ความนุ่มนวล แล้วก็หรือว่าจะเป็นแบบสปอร์ตนะคะ ก็คือให้ช่วงล่างเนี่ยมีความแน่นแล้วก็ความหนึบมากยิ่งขึ้นนะคะ และตัวนี้ค่ะก็ยังมาพร้อมกับช่วงล่างนะคะ ที่เป็นแบบถุงลมหรือว่า Air Suspension นะคะ เวลาที่เรากดปุ่มนี้ค่ะ ตัวถังของเขาเนี่ยก็จะมีความยกสูงขึ้นนะคะ เวลาที่เราเดินทางไกลหรือว่าเจอทางขรุขระเรากดปุ่มนี้ใช่ไหมคะ เราขับขี่เนี่ยก็จะทำให้เราขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นเลยทีเดียว สามารถลุยได้ทุกสภาพถนนเลยค่ะ เลขไมล์เพียงแค่ ห้ ห้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้น ราคา สอง ล้านนิดๆ ก็ได้ขับ S-Class ถือว่าคุ้มมากๆค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถคันนี้ค่ะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยตอบลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ หรือว่าหากอยากรับชมรถอื่นๆค่ะ ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เค ดอท คอม เรามีรถสวยๆให้เลือกนะคะ ทุกรุ่นทุกคันกว่า สองร้อย คันเลยค่ะ ต่อกันที่ด้านนอกเลยนะคะ โดดเด่นค่ะด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็ตาสัญลักษณ์ Mercedes-Benz นะคะ ที่เป็นดาวลอยแบบนี้ค่ะ บ่งบอกถึงความสมบูรณ์แบบสำหรับตัว S-Class เลยค่ะ แล้วก็ไฟนะคะมาพร้อมกับระบบ แอล อี ดี Intelligent Light System ค่ะ ล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กลายเฉพาะตัว Exclusive นะคะ ขนาดถึง สิบเก้า นิ้วเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่า S-Class เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่ดีที่สุดของ Mercedes-Benz เลยดีในทุกๆด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดีไซน์นะคะ ความสะดวกสบายต่างๆ รวมถึงสมรรถนะเครื่องยนต์เนี่ยต้องบอกว่าดีเยี่ยมจริงๆ เพราะว่าคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด สองพันสองร้อย ซีซี นะคะ สองร้อยสี่ แรงม้า แล้วก็ยังทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าอีก ยี่สิบเจ็ด แรงม้าค่ะ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะคะเพียงแค่ เจ็ดจุดหก วินาทีเท่านั้น ด้านข้างนะคะ จะเห็นเลยว่าไซส์เนี่ยขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นภายในเนี่ยนั่งสบายอย่างแน่นอน แล้วก็คันนี้ยังมาพร้อมกับระบบ Keyless Go Package นะคะ เพียงแค่เรานะคะพกกุญแจไว้ค่ะ ก็สามารถเปิดปิดประตูรถได้แบบอัตโนมัติทั้ง สี่ บานเลยทีเดียว และจุดเด่นของตัว S-Class นะคะ ก็คือ Closing Edge for Door ค่ะ ก็คือเวลาที่เราปิดเบาๆแบบนี้นะคะ ประตูเนี่ยก็จะดูดกลับเข้าไปแบบนี้ได้ด้วยค่ะ คันนี้นะคะ ด้านหลังของเขาค่ะ ก็ยังมีฟังก์ชัน Hand Free Access นะคะสำหรับสาวๆนะคะ เวลาที่ช้อปปิ้งมาหรือว่าถือของเยอะอะไรแบบนี้นะคะ เราก็พกกุญแจไว้ใกล้ตัวนะคะ เราก็สามารถเตะเปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ช่องเก็บสัมภาระสำหรับตัว S-Class นะคะ ถือว่าทำได้ดีมากๆเลย สามารถเก็บกระเป๋าใบใหญ่ๆนะคะ ได้ สอง ใบเลยทีเดียวนะคะ เวลาที่เราปิดนะคะ เราก็ใช้ระบบฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้ก็ได้อีกด้วยนะคะ ถือว่าคุ้มสุดๆเลยค่ะ ตัวรถนะคะ เป็นปี สองพันสิบห้า และเลขไมล์วิ่งน้อยมากเพียงแค่ ห้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้น กับราคาพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้ค่ะอยู่ที่ สองล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมค่ะก็สามารถขับรถ Mercedes-Benz S-Class คันนี้กลับบ้านได้เลยนะคะ ถือว่าคุ้มจริงๆนะคะ ราคาดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ เพียงแค่ สองล้านเก้าหมื่น บาทค่ะ ก็ได้ขับรถ Mercedes-Benz เอส สามร้อย Hybrid Exclusive คันนี้กลับบ้านไปได้เลยนะคะ มาที่ Benz K ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยค่ะสำหรับวันนี้เมเม่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ